ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะพี่เอก
อีก1 นาทีตี 3
ตี 3แล้วเหรอโอ้โหทำไมมันเร็วจังเลยเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่านะวันนี้เราออกมาเที่ยวนอกบ้านนะแอบแม่มา
อ่ะฮะ อีกแล้วเหรอพี่ฝน
<laughs> จะว่าไปทำแบบนี้ก็ไม่ดีนะทุกคนปุ๊กปิ๊กนายตื่นหรือยังเนี่ย ตื่นยัง
เออ
ตื่นหรือยัง
ฮ่า
ตื่นได้แล้วเดี๋ยววันนี้ฉันจะพาไปเล่นนี่เลยสวนสนุก
หัวสนุกอะไรอ่ะ
สวนสนุกไงไม่เคยไปเหรอโบ
ไม่เคย
เตรียมพร้อมยังโบ
บูบูบู
เตรียมกล้องแล้วใช่เปล่า
บูบู
เห็นไหมปุ๊กปิ๊กโบเขาเตรียมกล้องแล้วนายเตรียมของมายังอ่ะ
มาเช้าเราเหรอกินปลาทู
กินปลาทูอะไรกันมาถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยดีกว่านะ
เอาไปเลยพี่ฝน
มาเร็วพี่เอกจับไว้ดีๆนะเดี๋ยวพี่ฝนปั่นจักรยานเองอ่ะ
แล้วสวนสนุกไปทางไหนอะตอนเนี้ย
ไปทางนี้ไงทางเดิมมาที่เคยผ่านมา
ทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ
มาเร็วๆเข้าโบปุ๊กปิ๊กปั่นเร็วๆหน่อย
บู
เดี๋ยวข้างหน้าก็ใกล้ถึงแล้วอ่ะเราจะต้องขึ้นเนินตรงนี้ไปอ่ะนะ
รอด้วยเด้
เร็วๆเข้าจีปุ๊กปิ๊ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะ
พี่ฝนทำไมมืดจังเลยอ่ะ
เพราะเรามากันตอนตี 3ไง
ไฟไม่ติดสักดวงอ่ะ
โอ้ใช่หรือว่าเขาจะประหยัดไฟอ่ะ
หมังช่วงนี้ประหยัดไฟหรือเปล่าเนี่ย
ก็น่าจะใช่อ่ะโอ้
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เอา
เมื่อกี้เราทะลุกำแพงมาได้เหรอ
ทำไมกำแพงมันทะลุได้อ่ะตอนตี 3อ่ะ
เฮ้ยตกใจหมดเลยกำแพงทะลุได้ โอ้โห
บูบูบู
จะว่าไป สวนสนุกตอนกลางวันก็สนุกดีทำไมตอนกลางคืนไงเป็นแบบนี้อ่ะ
บู
โบเจออะไรเหรอโบ
โมบอกว่ารู้สึกขนลุกสู้
โบปวดห้องน้ำเหรอ
บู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 
ฮะ
ปุ๊กปิ๊กไม่รู้จะแปลยังไงอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพวกเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะ เฮ้ยจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
โอ้ ตกใจหมดเลยอ่ะ
เอาพี่เขามายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอก มันแปลกๆชอบกลน่ะ
อืม
นี่มีเท็ดดี้ไม่ใช่หรอ
ใช่เอาทำไมเรืองแสงแล้วล่ะ เฮ้ย
มีเท็ดดี้เรืองแสงเหรอ
เฮ้ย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 
โอ้อะไรเนี่ย
ใครวิ่งไปวิ่งมากันเต็มเลย
โอ้นี่ผีหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นั่นพี่มามิจังหรือเปล่าเมื่อกี้เฮ้ยดูเหมือนว่า
ไม่ใช่มั้ง
มันจะมีอะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยทำไมผู้คนวิ่งกันไปวิ่งกันมาแล้วหมีเท็ดดี้ทำไมหัวโตแบบนี้อ่ะ
เขาหัวโตอยู่แล้วพี่ฝน
เขาไม่ได้หัวโตแบบนี้อ่ะตอนนั้นเขายังหัวเล็กๆอยู่เลยอ่ะ
เอาเหรอ หืม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหเรืองแสงแถมหัวโตน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
แปลกชะมัดเลยนะ
แล้วเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆด้วยอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเห็นเดินผ่านไปผ่านมาแวบๆอ่ะ
เป็นคนที่ใส่ชุดฮาโลวีนเปล่า
โอ้ เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย คนคุ้นเคยอ่ะ
เมื่อกี้ไงเขียวๆวิ่งผ่านไปใครอ่ะ
ไม่รู้แต่นั่นน่ะคนคุ้นเคยนะ
คนคุ้นเคยคนไหนอ่ะไหนอ่ะ
ข้างหลังเรานั่นไง
เฮ้ยแล้วใครเดินมาแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยพี่เอก
เฮ้ย ใครเนี่ยหลบก่อนหลบก่อน
โอ้โห ทำไมมือเขาใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
เขาเป็นนักมวยหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยแล้วนั่นอะไรน่ะ
เฮ้ยตัวอะไรดุกดิกดุกดิกวิ่งผ่านเราไป
ดุกดิกดุกดิกไปเร็ว เดี๋ยวก่อนนะคนนี้พี่ฝนถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย อาจารย์มะเหมียวว่าเปล่าอ่ะ
ก็อาจารย์มะเหมียวดี
เลขเข้ามาครับเลขเข้ามาเลขเข้ามาครับเลขเข้ามาป๊อปคอร์นครับป๊อปคอร์นใส่น้ำยาวิเศษด้วยนะครับป๊อปคอร์นตอนตี 3อร่อยมากเลยนะครับเนี่ย มะเหมียว
อ๋อทำไมอาจารย์มะเหมียวหน้าตาอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าใส่น้ำยาอะไรลงไปในป๊อปคอร์นก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่กินหรอกน่ากลัวจะตาย
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะพี่เอกพี่ฝนเห็นอะไรสีฟ้าๆตรงนี้อ่ะ
โอ้ยเขาคือใครอ่ะเอาเจ๊คนนั้นนี่นะ
เจ๊คนไหนอ่ะ
คนที่เขาชอบเดินอยู่กลางเมืองอ่ะ
คนที่ชอบเดินอยู่กลางเมืองเหรอ
เออ
คนที่ชอบว่ายน้ำมาเหรอ
ใช่คนที่ใส่ชุดสีน้ำตาลน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่
ว่าไงเหรอจ๋าว่ายังไงจ๋าไปเล่นกับฉันในน้ำหรือเปล่าล่ะจ๋า
ไม่เอาอะครับน่ากลัว
เฮ้ยทำไมเขาเปลี่ยนไปพี่เอกถ่ายไว้เปล่า
มันถ่ายไว้นั่นแหละแต่ว่าไม่ค่อยกล้าหันกล้องเข้าไปเท่าไหร่
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานจะได้บอกทุกคนว่าตอนตี 3มา อันนี้เป็นอย่างนี้สวนสนุกอะน่ากลัว
ทำไมเขาแลบลิ้นด้วยอ่ะ
เขาหิวน้ำไหมอะ
งั้นเราไปซื้อน้ำให้เขากินไหมอ่ะ
ซื้อน้ำให้เขางั้นเหรอเดี๋ยวก่อนไปขอดูฟากนี้ก่อนปกติเนี่ยพี่ฝนชอบเล่นตรงนี้มากเลยนะ
ตรงไหนอ่ะพี่ฝน
เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะข้างหน้าน่าจะเป็นอันนี้อ่ะนี่เห็นไหมม้าหมุนน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นั่นแจ็คโอเลนเทิลนี่นะ
แจ็คโอแลนเทิร์นเหรอ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
แล้วก็มีปีศาจด้วยอ่ะ
มีปีศาจด้วยเหรอ
โห
โอ้โห มาเยอะแยะเลยอ่ะ
ทำไมคุ้นๆอยู่นะ
คุ้ นๆเหรอ
โอ้
เฮ้ย คุ้นๆเหมือนกันเหมือนเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าอ่ะ
คุ้นๆเหมือนคุณครูที่โรงเรียนเลยอ่ะ
จริงเหรอใช่เหรอ
หรือว่าเราคิดไปเองนะเนี่ย
นี่ปีศาจเหรอเอ๊ะหรือว่าเดี๋ยวนะช่วงนี้ใกล้จะฮาโลวีนแล้วนี่นะเอ๊ะหรือว่าสวนสนุกตอนนี้เขาจะมีปีศาจมาเล่นกันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เอกว่าไม่ใช่มั้งน่าจะแต่งชุดคอสเพลย์มาเที่ยวกันมากกว่า
คอสเพลย์งั้นเหรอ ทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้อ่ะ
โอ้ยฉันกระแทกเลย
พี่เอกพี่เอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้
เป็นไงมั่งอ่ะ
เกือบไปพี่เอกไม่ได้มองอะดี
เป็นไงอ่ะเมื่อกี้โดนดูดขึ้นไปเหรอ
มือไปเกี่ยวแล้วมันติดเชือกเอาไม่ออกเพิ่งสะบัดออกเมื่อกี้เนี่ย
ติดเชือกอะไรอ่ะ
เชือกที่เขาแขวนไว้กับกระเช้าไง
เหรอ พี่ฝนมีความคิดดีๆเหมือนกันนะ
หืม
ถ้าเราขึ้นไปบนกระเช้าเราอาจจะมองเห็นบางอย่างที่มีอะไรผิดปกติก็ได้นะ
แต่มันมืดนะ
มันมืดเหรอ งั้นเดี๋ยวได้ไปสำรวจฟากนู้นกันบ้างดีกว่า
ว่าแต่ว่า ทำไมพี่เอกรู้สึกเหมือนมีอะไรหายไปอะ
อะไรหายไปเหรอ
อ๋อเจ้าโบ้ไง
อ้าว เอาบุ๊กปิ๊กแล้วนายไม่บอกฉันตั้งแต่แรกเอาแล้วโบ้ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝน
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ เลขเข้ามาครับเลขเข้ามาไอศครีมครับไอศครีม
<laughs> อร่อยชะมัดเลย <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่ใครกันเนี่ย
เขาคงแต่งชุดคอสเพลย์มาเที่ยวกันละมั้ง
คอเทขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวหมีเจลลี่แบร์ทำไมหัวใหญ่โอ้โหคราวนี้หัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
อือหือใหญ่จนออกไม่ได้เลยนะเนี่ย
ทำไงอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนขายป๊อปคอร์นกับไอศครีมโอ้โหอร่อยมากเลยยิ่งมีข้างในเป็นอะไรนะเนี่ยเยลลี่เหรอหรือว่าอะไรฉันชอบมากเลยเหมือนลูกตาเหมือนหน่อนเลยอ่ะ
<laughs> รสนี้ละดีเยี่ยม
รสเขียวๆเหลืองๆเนี่ยฉันชอบมากเลยนะเนี่ยนะโอ้โหอร่อยมากเลยอะฮ่าฮ่าฮ่าอย่าบอกใครนะว่าฉันคือแจ็คออลันทอน
ฮะแจ็คออเรนเทิลเหรอ
ฮะจริงเหรอ
เฮ้ย
นี่ตัวจริงเหรอ
ไม่รู้แล้วว่ะพี่ฝน
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบไป
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งชนกันเฉยเลย
หลับหน่อยสิเธอหลบฉันหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ก็เป็นเบบีแล้วทำไมเสียงเหมือนผู้ใหญ่เลยอะ
ไม่รู้ว่า
แปลกๆชะมัดเลย
นั่นมีคู่รักอยู่ข้างหลังเราด้วย
คู่รักเหรอ
<laughs>
ที่รักค่ะฉันหิวป๊อปคอร์นมากเลยนะคะ
เดี๋ยวฉันไปซื้อให้นะอะไรนะแป๊บคอน
ป๊อปคอร์นนะคะป๊อปคอร์นฉันอยากกินป๊อปคอร์นไส้อะไรดีล่ะคะ
พี่ฝนเราไปตรงอื่นกันดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้ก็มีคู่รักอะ
คู่รักมัมมี่
คู่รักมัมมี่เหรอ
โอ้โห
ที่รักค่ะที่รักดูนั้นสินั้นพวกมันนุษย์นะคะที่รัก
ให้หลบไปดิฉันหิวหิวอยู่นะ
นี่ มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะจะหนีไปไหนเนี่ยฮะ
ทำไมดูวุ่นวายแท้เนี่ยพี่ฝน
ไม่รู้อ่ะแปลกๆแล้วนี่เหมือนผีในโรงเรียนเลยอ่ะคนเนี้ย
ใช่เหรอไม่ใช่ละมั้ง
ลูกจ๋าลูกจ๋าหล่อแม่ด้วยจ้าลูกจ๋า
ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นนะโอ้ตกใจหมดเลย
ดู วุ่นวายสุดๆไปเลย
แน่จริงก็จับไม่ได้จี
เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแปลกๆชะมัดเลยโอ้เขาตามมาด้วยอ่ะ
เฮ้ยเขาวิ่งไปทางนู้นน่ะ
วิ่งไปไหนอ่ะ
วิ่งมาติดอยู่เนี่ย
วิ่งมาติดบั๊กเหรอ
เออเขาติดบั๊กอ่ะ
ติดบั๊กจริงๆเหรอ
เออแจ็คโอเรนเทิลติดบั๊กอ่ะ
ทำไงอ่ะจะช่วยเขาดีไหมอ่ะ
เพียกว่าปล่อยไว้งี้แล้วไปตรงอื่นกันเถอะ
ดูหน้าตาน่ากลัวเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เหรอน่าจะเป็นชิงช้าสวรรค์หุ้ยเขาต่อคิวกันด้วยอ่ะ
รอหน่อยนะคะรอหน่อยตอนนี้ชิงช้าสวรรค์ตอนนี้มีวิญญาณอยู่เต็มเลยอะค่ะคุณทั้งสองคนจะต้องรอวิญญาณลงมาก่อนนะคะ
ฉันรออยู่ต้องนานแล้วนะนี่แฟนฉันจะขึ้นเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่ได้ขึ้นสักที
ต้องรอก่อนนะคะวันนี้วิญญาณขึ้นเต็มเลยอะค่ะ
อ๋อวิญญาณขึ้นเต็มเลยนี่ใครอ่ะ
เฮ้ยทำไมน่ากลัวจังเลยแล้วไหนอะเขาบอกว่ามีวิญญาณไหนอะวิญญาณพี่ฝนยังไม่เห็นเลยอะ
พี่เอกก็ไม่เห็นนะวิญญาณอะไรกันเหรอเนี่ย
อ๋อวิญญาณเขาอยู่ข้างบนที่นั่งอะค่ะเต็มหมดเลยรอบนี้นั่งไม่ได้นะคะวิญญาณจอง
โธ่ไอ้นี่ฉันรอมาครึ่งชั่วโมงแล้วเมื่อไหร่จะให้ฉันเข้าไป
โอ้โหพี่เอกเขาบอกว่าวิญญาณจองรอบนี้เราไปกันดีกว่า
กล้องก็ถ่ายไม่ติดอะไรเลยพี่ฝน
โอ้ยจริงเหรอแล้วตกลงถ่ายอะไรติดมั่งเนี่ยพี่เอก
ติดแต่คนที่เดินไปเดินมานี่แหละ
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอะ
เฮ้ย
หน้าตาเหมือนแม่มดเลยอะ
ทำไมแม่มดหัวโตขนาดนี้นะ
เฮ้ยเขาวิ่งไปวิ่งมากันใหญ่เลยอะ
โอ้ยวุ่นวายดีชะมัดเลยนะในสวนสนุกเนี่ย
หรือว่าสวนสนุกตอนตี 3จะเป็นที่สำหรับปีศาจหรือเปล่า
บูบูบู
โอ้บอ
บู
ไปไหนมาเนี่ยบอ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอว่าไงอะ
โมบอกว่าเจอแต่อะไรแปลกๆทั้งนั้นเลย
ฉันก็เจอเหมือนกันแปลกๆหมดเลยอะ
เฮ้ย
น่ากลัวไปหมดเลยนะเนี่ย นี่พวกเธอมาทำอะไรกันมนุษย์ไม่ใช่เหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิมันไม่ใช่เวลาของมนุษย์นะ
ใช่แล้วเวลานี้เป็นเวลาของเหล่าปีศาจแล้วก็ monster ภูตผีวิญญาณทั้งหลายแหละกลับบ้านไปซะไป
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเดี๋ยวก็จับทำหัวฟักทองกันเลยนี่นะ
ใช่แล้วเดี๋ยวฉันจับมาทำหัวฟักทองทั้งหมดเลยนะเนี่ย
เขาจะจับเราไปทำหัวฟักทอง
งั้นเราก็ไปกันดีกว่า
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นในนี้เนี่ยเนาะ
โอ้โอ้ไล่ตามมากันเต็มไม่หมดเลยบอมาเร็ว
บูบู
เดี๋ยวก่อนไปพี่เอกพี่ฝนอยากดูรอบๆอ่ะเราขึ้นไปบนกระเช้าได้ไหมอ่ะ
คงขึ้นได้ละมั้ง
นี่ไงกระเช้าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวขอถ่ายอีกรอบนึงนะปุ๊กปิ๊กนะโบนะ
ฉันว่ากลับบ้านกันดีกว่า
ให้ขึ้นมาดิพี่เอกขึ้นมา
โอ้ ยช่วยด้วยพี่ฝน
ขึ้นมาดิ
มันติดอะไรไม่รู้อะ
ติดอะไรอ่ะ
อะไรจับขาอยู่เนี่ย
อะไรจับขาขึ้นมาดิก็ขึ้นมาดิขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้เขาดึงไว้อะ
ใครดึงอ่ะ
ไม่รู้ดึงที่ขาดูขาพี่เอกดิ
โอ้โหโอ้โหแย่แล้วทำไงดี
โอ้ โอ้ยหล่นลงมาเลยอ่ะ
เพียกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างกับโบ้เนี่ย
ทำไมลงไปอยู่ข้างล่างอ่ะ
ก็มันหล่นเมื่อกี้โดนดึงไง
ทำไงดีล่ะทีเนี้ยปุ๊กปิ๊กเราอยู่กันสองคนน่ะ
อยู่สองคนก็รอจังหวะกระเช้าลงก็แล้วกันนะ
เมื่อไหร่จะลงอ่ะ
ประมาณ10 นาทีอ่ะ
โอ้10 นาทีเลยเหรอโอ้โหมันขึ้นมาสูงมากเลยฉันอยากลงตอนนี้แล้วอ่ะ
ลงตอนนี้เดี๋ยวจะแย่แล้วนะ
เดี๋ยวนะเฮ้ย เหมือนฉันได้ยินเหมือนฉันเห็นอะไรบางอย่างด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิข้างล่างมีอะไรกำลังวิ่งคึกโครมคึกโครมใหญ่เลยอ่ะปุ๊กปิ๊ก
เอออยู่ข้างบนก็ดีแล้วนี่นะ
เอ้ยหล่นหล่น
เอา ย
เออฮือ
อ้าวพี่ฝนลงมาไงเนี่ย
หล่นลงมาแต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้พี่เอกหล่นลงมาก็ไม่เป็นไรนะ
เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังวิ่งผ่านไปแถวนี้เยอะชะมัดเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่ใช่
แล้วเราจะอยู่ที่นี่ต่อเปล่าเนี่ย
เรา
เฮ้
เดี๋ยวก่อนมาเร็ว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 
ย เฮ้ยเฮ้ยเต็มเลยโอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นนะเขาวิ่งไปไหนกันนะ
เฮ้ยดูเหมือนว่าเขาไปกันหมดเลยอะ
เฮ้ยเขาหนีออกไปกันหมดเลยพี่ฝน
หนีไปไหนอะ
ไม่รู้
เอาไงต่อดีอะโอ้แล้วนั่นอะไรล่ะนั่นเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ดิ
โอ้โหยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โหยังไม่หมดอีกอะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกเราไปถ่ายช็อตสุดท้ายกันแล้วกันตามเข้าไป
ฮะ
ตามเขาไป
จะตามเขาไปอีกเหรอ
ตามเข้าไปตามเข้าไปดูซิว่าเขาไปไหนกันแน่อาจจะมีทางเปิดประตูวิญญาณก็ได้นะ
โอ้โหพี่เอกว่ากลับบ้านกันก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย
พี่ฝนอยากรู้ว่าเขากลับบ้านโลกวิญญาณกันทางไหนอ่ะ
เขาไปทางไหนแล้ววะ
ไม่รู้ดิเห็นวิ่งผ่านไปทางเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอาจจะแบบอาจจะไปตรงนู้นก็ได้นะ
บู
มาเร็วๆเข้าบ่
บู
เป็นอะไรอีกอะ
โบบอกว่ารู้สึกขยงยังไงไม่รู้
ขยงอะไรอะ
แย่แล้วท่าทางเราจะเจออะไรเข้าแน่นอนเลยคราวนี้
เดี๋ยวฉันว่าฉันก็ต้องเจอแน่นอนเลยเพราะว่าเราเจอกันมาเยอะแล้วเดี๋ยว เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เขาไปอยู่ไหนกันน่ะ
นี่ไงโอ้โหโอ้โหเต็มไปหมดเลยโอ้หรือว่าที่นี่จะเป็นโลกแห่งวิญญาณน่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ เขามารวมอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้
มาอีกแล้ว